อ่ะไปดูเรื่องของลีกจีนกับลีก
โอ้เกาหลีมาแล้ววันนี้
ของเกาหลีใต้ วันนี้เกาหลีใต้กลับมาเตะแล้วนะนนท์
ผมเรียบร้อยไปแล้ว
อ๋อคือ happy
โดน โอ้โหสูง2 ลูก ลูกครึ่ง
ยิงเท่าไหร่ลูกเดียว
ลูกเดียวยิงนาทีที่84แล้วจะไปเหลืออะไร
ผมว่ามันเป็นแบบนิมิตหมายที่ดีของวงการฟุตบอลในเอเชียนะ
ใช่ถูกต้องถูกต้องถ้าสมมติเราคุยกันเรื่องนี้จริงๆนะ
เพราะวันนี้เคลีกกลับมาได้แล้วแล้วคือกลับมาแบบว่า
ถูก
เตะแบบปิด
ถูก
แต่กระแสยังดีแล้วต้องเกริ่นก่อนว่าเคลีกอ่ะประเทศเกาหลีใต้อ่ะมีผู้ติดเชื้อเป็นเบอร์ต้นๆของเอเชีย
ตอนนั้นเลยต่อจากจีนเลยต่อจากจีนเลย
ใช่ไหมนะนง แต่ไม่น่าเชื่อว่าเขาสามารถกลับมาแข่งฟุตบอลได้แล้ว
ถูก
ก็เป็นนิมิตหมายอันดี
คือนี่แหละคือสิ่งที่บางทีเนี่ยพอพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าด่าวงการฟุตบอลบ้านเรา
ยังไงอ่ะไซ
คือมุมมองผมบอกว่า ทำไมเราไม่กำหนดไปทีละขั้นทีละขั้นน่ะใช่ไหมคือของเราเนี่ยภาพมันยังดีกว่า
ดีกว่าเกาหลีใต้ดีกว่าจีน
ไอ้ เกาหลีใต้อะไรเงี้ยทำไมเรา สมมติว่าเดือนนี้เดือนอะไรพฤษภาใช่ไหมมิถุนาไหมอะไรเงี้ยนะแต่เราไปกำหนด
ครับ กันยา
กันยาเลยเนี่ยถ้าว่าช่วงเวลามันห่างซึ่งบางคนก็บอกว่าเฮ้ยมึงก็พูดได้นี่เดี๋ยวถ้าโควิดมันเกิดขึ้นมึงจะรับผิดชอบยังไงคือบางทีเราถ้าเราไม่เอาความรู้สึกตรงนี้มาแต่เราเอาความรูปแบบของการทำแบบของจีนของเกาหลีหรือของอะไรเนี่ยนะ
ครับแบบญี่ปุ่นที่เลื่อนไปเรื่อย
ผมว่า อะไรเงี้ยอย่างน้อยๆ4 เดือนตรงเนี้ย มันจะเป็นสิ่งที่ช่วยสโมสรได้ไง
ๆครับผม
คือพูดในวันนี้ก็คือช่วยสโมสรได้
ช่วยนักบอล
ช่วยนักบอลได้คือสมาคมเองถ้าสมมติว่ามีการแข่งขันแล้วมีการถ่ายทอดสดจริงๆเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆมันก็กลับมาได้ไงใช่ไหมแต่ว่าเราไปกำหนดในลักษณะที่เราว่าเฮ้ย
ครับ
เราไปตรงโน้นเลยอ่ะเข้าใจป่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าใน4
ครับ
เดือนเนี้ย คนที่หนักหนักที่สุดอ่ะมันคือสโมสรไงมันต้องจ่ายเงินตลอดอ่ะ
ใช่ ครับผม
แล้วพวกผู้ตัดสินอีกพวกอะไรอีกซึ่งมันจะว่างงานกันไปทั้งหมดเข้าใจแล้วเปล่าโอเคว่าหลังจากกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาไปก็มีเงินใช้แต่ว่าเนี่ยช่วงนี้มันไม่ใช่อ่ะเข้าใจไหมเนี่ย ผมยัง ติงนิดนึงว่า เราไม่น่าจะตัดสินใจ
เร็วไป
เร็วไปคืออย่างน้อยๆกำหนดเป็นช่วงนั่นไปแต่ไปกำหนดตรงนั้นก็ดี จะได้มีเป้าหมายของแต่ละทีมไปเหมือนกันนะที่เราคุยกันเนี่ยอย่างน้อยๆเขาก็บอกว่า2
ว่ายังไง
เดือนก่อนลีกเปิดเดี๋ยวจะเรียกนักบอลมาซ้อมก็โอเคไม่ว่ากันนะครับผม
ครับ นี่มาดูโมเดลของลีกจีนกันหน่อย
เขาว่าไง
ลีกจีนเนี่ยมาจากอาจารย์เอี่ยมนะครับ เขาบอกว่าวันเปิดลีกฤดูกาล 2020 ของลีกจีนเนี่ยจะไว้ช่วงปลายมิถุนาหรือต้นกรกฎาคม
อืม
ในเงื่อนไขว่าไวรัสไม่ระบาดอีกรอบเราพูดถึงที่เขาแพร่ระบาดเยอะที่สุดพูดตามตรงเป็นที่ต้นมาใช่ป่ะ
อืม อืม
สำหรับไวรัสโควิดกับประเทศจีนไชนีสซุปเปอร์ลีก 2020 เนี่ย
ครับ
จะเตะแบ่งเป็น 2 กลุ่ม หลังจากนั้นจะเป็นรอบเพลย์ออฟในกรณีที่เริ่มเตะมิถุนาและเสร็จสิ้นภายในธันวาคม
อืม
สมาคมฟุตบอลจีนเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับการเตะข้ามปี
เหรอ
เขาไม่เห็นด้วย
นะมันจะเป็นมุมมอง
จะไม่รอนักเตะและโค้ชต่างชาติที่ยังไม่กลับเข้าจีนดังนั้นลีกพร้อมเตะเมื่อไหร่นักเตะก็ต้องพร้อมด้วยทรัพยากรที่มีอยู่
อืม อื
คือถ้าเกิดสมมุติว่าตัวหลักของทีมนี้อยู่เมืองนอกอยู่แล้วกลับมาเก็บตัว14วันคุณก็ไม่สามารถเล่นในแมตช์ที่อยู่ในระยะนั้นได้เลย
มาไม่ อืม อ่า
เขาบอกว่าทีมชาติจีน U19 จะเตรียมคัดโอลิมปิก 2024 และทีม U23 ของจีนเนี่ย จะลงเตะในระดับไชน่าลีก 2 ดิวิชั่น 3 โดยจะมีการนับคะแนนปกติ
อืม
คือส่งทีมชาติจีนชุดเยาวชนไปเล่นอันนี้เลยนะนง เป็นโมเดลของเขาเพื่อให้ทีมชาติชุดเยาวชนเขามีโปรแกรมเล่น อันนี้ของจีน
ใช่
แล้วก็แนวทางอนุญาตแฟนบอลเข้าชมเกมในฟุตบอลไชนีสซุปเปอร์ลีกเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าจะปล่อยทยอยให้แฟนบอลเข้าชมเกมในสนาม ช่วงแรกเนี่ยจะเป็นการปิดก่อน จากนั้นจะเอาแฟนบอลเข้ามา 15-20% ของความจุ
ค่อยๆค่อยๆ
แล้วจะเลื่อยไปเรื่อยจนถึง 30-40% แล้วก็
ค่อยๆอืม
50-60%
อืม
จนกว่าจะมีไว้ วัคซีนหรือป้องกันได้จนครบแล้ว
อืม
ก็จะกลับมา 100% เหมือนเดิม
100%เต็มนะ
ไทยเอาเป็นตัวอย่างได้ไหม
คือถ้าก็ตอนเนี้ยเราอะ ก็คือเราตอนเนี้ยเราไม่ได้ตรงที่ว่าเขากำหนดเป็นช่วงเวลาถูกไหมเข้า5
ครับ
คน10 คน20 คนอะไรที่ก็ตามนี้ใช่ไหมแต่ของเราเนี่ยถ้าสมมติไปกันยา
ครับ
แล้วทุกอย่างมันโอเคหมดแล้ว
ก็ได้สบายเลย
คุณจะกำหนดบอกว่าเฮ้ยเข้าไปก่อน20อ่ะมันก็ไม่ถูกอีกใช่ไหมอะไรเงี้ยนะแต่ถ้าสมมติว่าเป็นอย่างนี้ก็เอาแบบของเขาได้ถาสมมติว่าเราทำแบบเขาก็คือช่วงแรกก็ห้ามก่อน
ครั้บ ครับ
ช่วงที่สองถ้ามันเริ่มดีขึ้นก็ให้เข้าไป5 คนพอ
ครับ
นัดต่อไป10 คนอะไรตามที่บอกก็คือ20%อะไรก็ว่ากันไป
ครับผม
แต่ถ้าถึงกันยานี่ผมว่ามันไม่มีปัญหาแล้วล่ะ
ใช่ไหมแต่ได้แล้วนะ
เตะได้เขาเปิดได้เลยทีเนี้ยเพราะที่อื่นก็คงเปิดมาแล้วล่ะ
คือตอนนี้คือสถานการณ์ในเมืองไทยเนี่ยดี
ดีกว่ามันร้อนถึงขนาดนี้โควิดมันจะอยู่ได้ไงอยากรู้เหมือนกัน
ร้อนกระจุยเลย
โอ้ร้อนมากๆเลย
ถ้าเตะ4 โมงถ้านักบอลเตะ4 โมงไหวไหม
ผมว่าก็น็อกอ่ะ
ไม่ไหวจริงๆนี่
ไม่ไหวนะ แล้วเนี่ยมองไปถึงปีหน้าเอ๊ะไปถึงปีเนี้ยข้ามเกี่ยวปีหน้าเราเริ่มกันยาถูกไหม
อ่า
แล้วจะเตะเผื่อมาถึงไอ้เตะยาวข้ามปีไปถึงพฤษภา
อ่า
ถึงช่วงเนี้ย
ก็ร้อนอยู่
ไม่อยากจะบอก